ข่าวด่วนแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียเขาจะจับมือกันทำเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ AI ลงทุนไปถึง 10 ล้านล้านเยน สุดยอดพูดง่ายๆนะคะ คิดเป็นดอลลาร์ละกัน 6.8 หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะทุกคน ทีนี้นะคะก็เลยอยากจะมาพูดถึงข่าวนี้นะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะไปลงทุนในประเทศญี่ปุ่นนะ เนื่องจากว่าทางนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าคุณอิชิบะเขาเนี่ยได้เชิญคุณนเรนทราโมดี ที่เป็นนายกของอินเดีย มาเจอกันที่ประเทศญี่ปุ่น โดยจะมีการตกลงร่วมกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 29 สิงหาคมค่ะ และในวันที่ 30 หรือว่าวันเสาร์นะคะ ก็จะพาคุณโมดีไปที่บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือโตเกียวอิเล็กตรอนค่ะ วันนี้เอจะพาทุกคนนะคะมาดูราคาเหมาะสมของหุ้นโตเกียวอิเล็กตรอน ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ไว้ด้วยนะคะ บริษัทโตเกียวอิเล็กตรอนมีรหัสหุ้นคือ 8035 ค่ะ บริษัทโตเกียวอิเล็กตรอนเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลก ทางด้านของอุปกรณ์ในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เรียกได้ว่าแทบจะครอบคลุมทุกด้านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลือบฟิล์ม การผลิตแผงวงจร มีอุปกรณ์ในการล้างแผงวงจร แล้วก็มีตัวเครื่องที่สามารถใช้ในการ test เซมิคอนดักเตอร์ก่อนที่จะนำออกไปจำหน่ายด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อันนี้เยอะมากๆเลย ในคลิปนี้เนี่ยนำตัว top มาให้ดูนะคะ ไม่ได้ให้ดูทั้งหมดเพราะว่าเยอะมากค่ะ และถ้าเกิดใครที่อยากจะลงทุนหุ้นตัวนี้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ รหัสหุ้นคือ 8035 นะคะ และก็ราคาณปัจจุบันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 2182.3 เยนค่ะ ความน่าสนใจของหุ้นตัวนี้ก็คือณปัจจุบันนี้นะคะ ราคามีการปรับตัวลดลงมาทำให้ upside เนี่ยเปิดกว้างค่ะ โดยนักวิเคราะห์ให้ราคา target หรือว่าราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 38,760 เยน มี upside เหลือถึง 92%โดยคำแนะนำของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงแนะนำให้ buy หรือแนะนำให้ซื้อนะคะ และถ้าเกิดเราไปเทียบกับ High Target ที่นักวิเคราะห์ให้ไว้เนี่ยจะเห็นว่าอยู่ที่ 47,250 เยน มี upside เหลือจากราคาปัจจุบันถึง 134.1%ค่ะ และถึงแม้เราจะไปเทียบกับ Low Target ก็ยังคงมี upside เหลือถึง 42.6%ใครที่อาจจะลงทุนยาวนะคะ มาดูการจ่ายปันผลกันค่ะ และจากที่ดูเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง ให้เงินประมาณ 200 กว่าเยนต่อหุ้นนะคะ แล้วก็เป็นการจ่ายที่สม่ำเสมอดีมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นการชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายหุ้นตัวไหนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปทำการบ้านต่อกันด้วยค่ะ และสำหรับใครที่บอกว่าเป็นลูกค้าของสบายโตอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปสมัครสบายโตเรนเจอร์กันด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมให้ทุกคนนะคะ ได้เข้ามา challenge รางวัลรวมมูลค่าตลอดโครงการนะคะถึง 2 ล้านบาท ห้ามพลาดเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีหุ้นอะไรที่น่าสนใจ ติดตามทุกๆช่องทางของ SBI Thai Online ไว้เลยค่ะ